สวัสดีจ้า พบกับส้มมะพยากรณ์ดูดวงไพ่ยิปซี ดวงรายสัปดาห์คนวันจันทร์ 17-24 ดวงจะเป็นยังไง วันนี้เจอกันแบบใกล้ๆสุ่มๆเต็มๆนะคะ อ่ะ 8 ดาบ 2 ถ้วย สัญลักษณ์ของไพ่พวกเนี้ย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเองหมดเลย อย่าโทษดวง คนวันจันทร์ในช่วงสัปดาห์นี้ต้องบอกตรงๆว่าอย่าโทษดวง ถ้าตัวคุณเองคือคนที่สร้างข้อจำกัดข้อผูกมัดเงื่อนไขอะไรต่างๆขึ้นมาเอง ตัวคุณเองนั่นแหละที่จะไม่พบความสุข สัญลักษณ์ของไพ่แบบนี้เราเองต้องสวยเลือกได้นะคะ สวยเลือกได้ไม่เกี่ยวกับความรักอย่างเดียว แต่หมายถึงงาน ชีวิต สถานที่หรืออะไรต่างๆ สัญลักษณ์ของไพ่อะ มันเสียนะ ปิดตาตัวเอง ปิดหูปิดตาตัวเองไม่พบแสงสว่างไม่พบความสุขความเจริญ จมปลักอยู่กับอดีต ยืนก้มมองสามถ้วยที่ล้มไปแล้ว เพราะฉะนั้นยอมรับความจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไปข้างหน้าไปหาความสุข อย่าสร้างข้อแม้ข้อจำกัดข้อผูกมัด จะเปลี่ยนงานไม่เปลี่ยนจะเปลี่ยนแฟนไม่เปลี่ยน สิ่งที่ดีกว่ารออยู่ แต่ยังจมปลักอยู่กับอดีต เพราะฉะนั้นงานไม่ก้าวหน้า ชีวิตไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าตราบใดที่คุณยังสร้างข้อแม้ข้อจำกัดข้อผูกมัดและเงื่อนไข อยู่ที่เดิมคุณก็จะถูกจับจ้องถูกจับผิดถูกเพ่งเล็ง อยู่ตรงไหนแล้วคุณไม่ชอบ อยู่ตรงไหนแล้วคุณไม่สบายใจ เพราะคุณขังตัวเองไว้กับตรงนั้น คุณก็ไม่มีวันได้เจองานที่ดี คุณก็ไม่มีวันที่ ได้พบสิ่งที่เรียกว่าความสุขสองถ้วยคือข้อเสนอคือโอกาส งานที่ดีเพื่อนร่วมงานที่ดีที่ตอบโจทย์ เพราะฉะนั้นถามใจตัวเองดูนะว่า งานปัจจุบันมีความสุขไหม แล้วทำไมถึงยังอยู่ตรงนี้ทำไมไม่ก้าวข้ามผ่านความกลัว กล้าคิดและตัดสินใจ ถ้าชีวิตที่ทำอยู่งานที่เป็นอยู่ธุรกิจกิจการที่เป็นอยู่ มันไม่ดี อย่าจมปลัก ไม่ดีก็จบไม่ดีก็เปลี่ยน ไม่ดีก็ย้าย ไม่ดีก็ล้มเลิกกิจการ ไปหาอะไรใหม่ๆที่ตอบโจทย์ สำหรับคนที่มีปัญหาความรัก ความรักเราก็เลือกได้ เราไม่ใช่นกน้อยในกรงทองค่ะ ชาตินี้ถ้าฉันเลิกกับคนคนนี้ ฉันคงจะไม่มีเมีย ฉันคงจะไม่มีผัวอีกแล้ว ไม่ก่อเกิดประโยชน์นะคะ ชีวิตที่เลือกไม่ได้ตายดีกว่า อาจารย์พูดแรงๆเลยนะ ชีวิตที่เลือกไม่ได้ตายดีกว่า โหยหา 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 จบ ไม่ก่อเกิด ความรักเราควรได้เจอคู่แท้ คนที่ปิดกั้นตัวเองคือคนที่ไม่มีวันพบเจอกับคู่แท้ อึดอัด ความรักเนี่ยใครมีแฟนแฟนจู้จี้จุกจิกก็ไม่มีความสุข ทำอะไรก็ไม่ได้ ต้องให้เขามีอำนาจในการตัดสินใจทั้งหมด หรือมีแฟนแฟนไม่ใส่ใจก็จบเท สำหรับคนโสดก้าวข้ามผ่าน คนโสดเนี่ยถ้าพร้อมเปิดใจนะ คุณจะเจอคนที่ดี สำหรับคนมีคู่ถ้าคุณตัดสินใจเลิกได้ คุณก็อาจจะได้เจอคู่แท้ของคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นความหมายไพ่อะ อาจารย์ว่าตัวคุณนั่นแหละทำตัวเหมือนคนที่แบบ เป็นเวรเป็นกรรมเป็นจริงๆไม่ใช่เวรใช่กรรมค่ะคุณไม่เลือกและคุณไม่ตัดสินใจต่างหากการเงินไพ่โชคลาภค่อนข้างปิดกั้นนะช่วงเนี้ยอาจารย์แนะนำนะ ไพ่ใบเนี้ยบางทีมันเกี่ยวกับคุณไสยไสยศาสตร์นะการติดค้างการติดสินบนนะคนวันจันทร์ใครถามอาจารย์อาจารย์จะตอบเลยนะว่าติดสินบนลืมแก้บนหรือบางคนเนี่ยโดนของหรือเปล่าไม่รู้ว่าไพ่แบบเนี้ย หนึ่งต้องระวังอย่าเป็นหนี้อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครหนึ่งอย่าเป็นหนี้สองอย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครแต่ถ้าพูดถึงสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยอาจารย์มองว่าลืมแก้บนหรือเปล่าหรือติดค้างอะไรไว้ไหมมันเลยดูติดขัด แนะนำพระอุปคุตพระศิวลีพระสังกัจจายพระอุปคุตเนี่ยช่วยเรื่องของการแก้คุณไสยนะขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีอุปสรรค ช่วยเรื่องเงินด้วยพระศิวลีเงินเต็มๆโชคลาภเน้นๆแล้วก็พระสังกัจจายเสริมเสน่ห์คนเมตตาเอ็นดูแล้วก็เสริมเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตชุดนี้239 บาทส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทางนะคะ ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงอ่ะ ถ้าคุณไม่ปรับเปลี่ยนความคิดอ่ะอาจารย์ก็ช่วยอะไรคุณลำบากเหมือนกันนะลืมแก้บนพิมพ์ใน Google ลืมแก้บนทำยังไงทำได้ด้วยตนเองใครเป็นคนบนคนนั้นแก้ถ้าลืมแก้ก็ลองพิมพ์ใน Google ดูมีวิธีการบอกไว้ การเงินโชคลาภอาจจะมาจากคนรักและคู่ครอง มีดวงได้ข้อเสนอมีดวงได้โอกาสถ้าคุณไม่ปิดโอกาสนั้นเสียนะคะเพราะว่าอาจารย์มองว่าไพ่อ่ะมันมีดีมันมีโอกาสมันมีข้อเสนอแต่คนที่จะหลุดพ้นได้หรือไม่นั่นคือตัวคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าปิดหูปิดตาย้ำนะสุขภาพเนี่ยความเครียดไมเกรนเส้นเลือดในสมองระบบประสาทและปัญหาสายตาต้องระวังให้มากทำบุญเสริมดวงช่วงนี้ก็ทำบุญให้กับคนตายทำบุญกับศพไร้ญาติเป็นการเสริมดวงอาจารย์ว่าดวงไม่ได้แย่แต่ขอแค่คุณเอาตัวเองออกมาจากจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณอึดอัดอย่าขังตัวเองไว้แบบนั้นอาจารย์สรุปสั้นๆง่ายๆนะใครอยากจะเช็คดวงส่วนตัวทักมาก็แล้วกันเพจ Facebook ก็มีชื่อเพจส้มมะพยากรณ์หรือทัก TikTok มาก็ได้ไพ่ยิปซีเริ่มต้น1คำถาม39 บาท เครื่องรางก็มีนะ เห็นสภาพเนี้ยหลายๆคนก็แย่แหละอาจารย์ก็เลยอยากรู้ว่าอะไรที่เป็นที่พึ่งทางใจได้ก็ลองดูกันแล้วกันเป็นกำลังใจให้กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ